สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้พบกับผมนายอาร์มและนี่คือรายการนายอาร์มรีวิวครับสำหรับเกมที่เราจะรีวิวกันในสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับ Call of Duty Black Ops 3 นะครับซึ่งแน่นอนว่าซีรีส์นี้ออกมาทุกปีอยู่แล้วนะครับมาดูกันว่าปีนี้ซีรีส์นี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันครับคุณผู้ชมครับผมขออ้อนนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ subscribe นะครับรบกวนกดปุ่ม subscribe ได้เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบเกมนะครับ channel นี้ก็จะมีรีวิวเกมดีๆให้คุณดูเกือบทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะกดเถอะนะครับเอาล่ะถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วผมก็พร้อมแล้วที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของ Call of Duty Black Ops 3 ครับไปดูกันเลย สำหรับ Call of Duty เนี่ยนะครับหลายๆคนก็คงจะโฟกัสไปที่ในส่วนของ Multiplayer นะครับเพราะว่ามีทัวร์นาเมนต์มากมายนะครับมีโปรหลายคนมากที่เกิดขึ้นมาจากเกมนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นเรามาดูว่า Single Player เขาเป็นยังไงบ้างดีกว่าครับสำหรับเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ 40 ปีต่อมาหลังจากภาค Black Ops ภาคที่แล้วนะครับเทคโนโลยีทางการทหารได้มีการพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับและคุณครับรับบทเป็น The Player นะครับทหารคนหนึ่งนะครับที่รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติภารกิจทำให้เขาสูญเสียอวัยวะไปบางส่วนแต่ก็โชคดีครับเพราะว่าเขาได้รับคัดเลือกให้เข้าไปในหน่วย Black Ops นะครับซึ่งสามารถปลูกถ่ายอวัยวะใหม่ให้เขาได้รวมไปถึงติดตั้งอุปกรณ์สุดเจ๋งที่ชื่อว่า DNI ครับอุปกรณ์นี้สามารถที่จะทำให้คุณนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อสมองของคุณกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรก็ได้ครับทำให้หน่วย Black Ops ในภาคนี้นั้นทรงพลังมากนะครับสามารถที่จะแฮ็กเข้าไปที่คอมพิวเตอร์เครื่องใดก็ได้หุ่นยนต์ตัวใดก็ได้รวมไปถึงการล้วงข้อมูลนะครับจากผู้ที่มี DNI คนอื่นๆก็ได้เช่นกันครับแต่อยู่มาวันหนึ่งครับหัวหน้าหน่วย Black Ops ของเราที่เราเคารพรักเนี่ยนะครับก็ได้ไปทำลายฐานทัพของ CIA ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับทำให้ CIA สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหัวหน้าหน่วย Black Ops ถึงทรยศและคุณครับก็มีหน้าที่ที่จะสืบหาความจริงว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นสำหรับ gameplay ในภาคนี้นะครับนอกเหนือจากที่จะเป็น FPS ทั่วไปแล้วนะครับตัวคุณเองยังมีพลังพิเศษจากเจ้าตัวอุปกรณ์ DNI ที่ติดอยู่ในสมองของคุณครับและอย่างที่บอกไปนะครับเจ้าตัว DNI เนี่ยก็จะสามารถเข้าไปควบคุมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือแม้กระทั่งระบบอาวุธของศัตรูที่ถืออยู่นะครับเพราะว่าในภาคนี้นั้นเหตุการณ์ในอนาคตนะครับอาวุธมีคอมพิวเตอร์ควบคุมเรียบร้อยแล้วและพลังพิเศษเหล่านี้นะครับก็ถูกแบ่งออกเป็น3สายด้วยกันนะครับถ้าเกิดจะให้ผมแบ่งนะครับก็คือสายหนึ่งจะเก่งกับหุ่นยนต์อีกสายหนึ่งจะเก่งกับศัตรูที่เป็นมนุษย์ครับและก็อีกสายหนึ่งนะครับจะเป็นเน้นการต่อสู้ประชิดตัวครับโดยในช่วงแรกนั้นคุณสามารถที่จะเลือกได้เพียงแค่สายเดียวเท่านั้นในการที่จะเอาไปเล่นในภารกิจนะครับดังนั้นบางด่านนะครับถ้าเกิดเลือกสายผิดชีวิตเปลี่ยนก็มีครับและสิ่งที่แปลกในภาคนี้นะครับก็คือการที่มีศัตรูที่เป็นหุ่นยนต์ด้วยนะครับซึ่งมันทนกระสุนมากนะครับโดยปกติแล้ว Call of Duty นะครับจะเป็นเกมที่เร็วมากนะครับยิงกันตายเร็วมากแต่ว่าภาคนี้มีหุ่นยนต์ที่ซึมซับกระสุนได้ดีเยี่ยมนะครับก็เลยถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มานิดนึงครับและสำหรับระบบ progression หรือว่าระบบอัปเกรดของเกมนี้นะครับก็จะปกติทั่วไปนะครับก็คือคุณไปเล่นมานะครับเอาแต้มที่ได้มาถ้าเกิด level up ก็สามารถที่จะเอามา up skill ในส่วนของ DNI ก็ได้หรือว่าจะเอา point ตรงนั้นไปซื้ออุปกรณ์อาวุธปืนใหม่ๆก็ได้เช่นเดียวกันครับมาดูกันทางด้านเนื้อเรื่องกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเนื้อเรื่องในภาคนี้เนี่ยนะครับผมต้องขอบอกว่ามันออกไปในทาง แฟนตาซีนะครับมากกว่าที่จะเป็นไซไฟนะครับก็คือว่าอุปกรณ์ DNI ที่ถูกติดตั้งในสมองของคุณเนี่ยนะครับมันทำงานภายในจิตใจของคุณดังนั้น ผู้พัฒนาเกมสามารถที่จะเขียนเนื้อเรื่องออกมานะครับให้เป็นเรื่องภายในจิตใจของคุณก็ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับดังนั้นทุกอย่างความสามารถความเป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับสำหรับการดำเนินเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับก็ต้องขอบอกว่าธรรมดามากๆนะครับจริงๆแล้วไม่รู้สึกตื่นเต้นไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นนะครับเอาอะไรก็เอามาเถอะนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะรู้เหตุการณ์ข้างหน้ามากเท่าไหร่ครับเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับโดยรวมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ดีแล้วก็ไม่แย่นะครับอยู่ระดับกลางๆ พอรับได้นะครับถ้าเกิดว่าจะไปเทียบกับภาคที่แล้วนะครับตรงนี้ผมคิดว่านะครับ Advanced Warfare เนี่ยเนื้อเรื่องอาจจะแข็งกว่าหน่อยหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าภาคนี้จะเน้นความเป็นแฟนตาซีเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆเพราะว่าถ้าเกิดพูดถึง Call of Duty เนี่ยผมจะคิดถึงเกมทหารที่สมจริงสมจังอะไรอย่างนี้นะครับพอมาภาคนี้ปั๊บเนี่ยเพิ่มความเป็นแฟนตาซีเข้ามาบางอย่างเกิดขึ้นในโลกแห่งความฝันยิงอะไรแปลกๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งผมคิดว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่ากับคุณผู้ชมบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นแนวใหม่ของ Call of Duty อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาครับเอาละครับเรามาดูในส่วนของ Multiplayer กันบ้างดีกว่านะครับภาคนี้นะครับที่ใหม่ก็คือว่ามีตัวละครให้คุณเลือกหลายคลาสนะครับและแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมี skill ให้คุณเลือก2 skill ด้วยกันนะครับโดยที่คุณสามารถที่จะเลือกไปอันหนึงนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเล่นในเกมหนึ่งๆได้นะครับซึ่ง skill นี้นะครับก็จะใช้เวลาในการชาร์จหน่อยนะครับพอชาร์จแล้วเนี่ยคุณก็จะมี skill พิเศษแตกต่างกันไปเช่นบางคนยิงธนูนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยยิงลูกระเบิดหรือบางคนใส่เกราะสะท้อนกลับเป็นต้นครับและสำหรับระบบ loadout ในภาคนี้นะครับก็ไปดึงเอาระบบ loadout ของภาคเก่ามานั่นก็คือ Pick 10 นะครับหรือเลือกของ 10 อย่างนะครับเพื่อที่จะติดตัวคุณไปในเกมหนึ่งๆได้นะครับซึ่งคุณก็ต้อง balance ให้ดีว่าคุณอยากเล่นไปสไตล์ไหนนะครับบางคนเน้นปืนนะครับหรือบางคนเน้น skill เป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้สามารถที่จะ custom ได้เยอะแยะพอสมควรครับและระบบปลดล็อกใน multiplayer นะครับก็จะขึ้นอยู่กับความบ่อยในการใช้อาวุธของคุณนะครับยิ่งคุณใช้อาวุธนั้นเยอะนะครับเลเวลก็จะ up นะครับยิ่งเลเวลอาวุธ up นะครับคุณก็สามารถที่จะติดอุปกรณ์เสริมให้กับอาวุธนั้นได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับและนอกจากเลเวลของอาวุธแล้วนะครับคุณยังมีเลเวลของตัวละครด้วยนะครับซึ่งพอ level up คุณก็จะได้โทเค็นมานะครับซึ่งโทเค็นนี้สามารถที่จะเอาไปซื้อปืนใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าจะมา up ในส่วนของ perk ต่างๆของตัวละครของคุณทำให้ตัวละครของคุณมี skill มากขึ้นก็ได้เช่นกันครับถึงแม้ว่า skill ของตัวละครในภาคนี้นะครับเช่นกระโดด 2 ชั้นหรือว่าวิ่งไต่กำแพงเนี่ยนะครับจะไปคล้ายๆกับ Advanced Warfare ก็จริงนะครับแต่พอมาเล่นใน Multiplayer แล้วเนี่ย map ต่างๆเนี่ยนะครับเหมือนว่ายังไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการรับการเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับทำให้หลายๆ ครั้งที่คุณกระโดดหรือคุณวิ่งไต่กำแพงเนี่ยนะครับจะกลายเป็นเป้าหมายแทนนะครับสำหรับ feeling ในการเล่น Multiplayer เนี่ยนะครับต้องบอกว่าก็อารมณ์ Call of Duty นะครับก็คืออยู่ครบนะครับมีอัปเกรดขึ้นมาใหม่หน่อยนิดนึงจริงๆนะครับแต่ว่า feeling เนี่ยจังหวะในการเล่นหรือว่าทุกอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิมครับอ๋อแล้วจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือระบบ cosmetic และระบบการแต่งตัวนั่นเองนะครับในเกมนี้คุณสามารถที่จะแต่งอาวุธหรือว่าแต่งตัวละครของคุณนะครับให้ดูโดดเด่นขึ้นมาได้นะครับซึ่งก็สามารถที่จะปลดล็อกได้จากหลาย ๆ อย่างนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเล่นตัวละครคลาสหนึ่งไปก็ยิ่งจะปลดล็อกชุดขึ้นมามากขึ้นนะครับหรือว่าจะไปเปิดเอากล่องนะครับซึ่งก็จะมี rare item นะครับเป็น skin ต่าง ๆ ของตัวละครหรือว่าของปืนต่าง ๆ นะครับทำให้คุณ สามารถที่จะโดดเด่นออกมาได้นะครับในหน้าจอตัวละครนั่นเอง มาดูกันทางด้านกราฟิกกันบ้างดีกว่านะครับ ต้องขอบอกว่าธรรมดานะครับภาคนี้ถ้าเกิดว่าเอากลับไปเทียบกับภาคเก่าก็คือ Advanced Warfare เนี่ยนะครับจะพบว่ากราฟิกเนี่ยอาจจะพอๆกันเผลอๆ Advanced Warfare อาจจะดูสวยงามกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็แต่ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าระบบการเล่น gameplay เนี่ยก็ยังดูไหลลื่นปกตินะครับและกราฟิกเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครกำลังจะวางแผนซื้อภาคนี้เพราะว่าคิดว่ากราฟิกมันจะเหนือกว่าภาคที่แล้วเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันก็จะพอๆกันนั่นแหละ และนั่นนะครับก็จะเป็น 2 โหมดหลักด้วยกันนะครับก็คือ Single Player เนื้อเรื่องนั่นเองนะครับแล้วก็ Multiplayer Team Deathmatch นะครับระบบ Progression ต่างๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเอาแค่ 2 โหมดนี้นะครับไปเทียบกับภาคเก่าแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าจริง ๆ แล้วผมอาจจะให้ภาคเก่าก็คือ Advanced Warfare เนี่ยมากกว่านิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันมีเพิ่มมาไม่เยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับแต่คุณผู้ชมครับภาคนี้นะครับมีการเพิ่มโหมดพิเศษมานะครับนั่นก็คือโหมดซอมบี้นั่นเองนะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยผมขอบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับว่าเขาต้องใส่โหมดซอมบี้มาดูเหมือนว่าจะเป็นธรรมเนียมของ Call of Duty ไปแล้วนะครับแต่ว่าซอมบี้ในภาคนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าแฟนตาซีมากเลยทีเดียวนะครับรู้สึกเหมือนกับว่าคุณซื้อเกมใหม่มาเล่นเลยนะครับเพราะว่ามีในส่วนของเนื้อเรื่องเป็นของตัวเอง ตัวละครเป็นของตัวเองนะครับแต่ว่าคุณใช้ปืนใน Call of Duty เท่านั้นเองนะครับภารกิจของคุณในโหมดนี้นะครับก็คือการเอาตัวรอดให้ครบหลาย ๆ wave ของซอมบี้นะครับแต่ว่าเวลาคุณยิงซอมบี้ไปแล้วคุณจะได้ point มานะครับซึ่ง point เนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ซื้อปืนใหม่ๆนะครับหรือว่าจะใช้ในการเปิดประตูเพื่อขยาย area ของ map ก็ได้ครับซึ่งใน map ซอมบี้เนี่ยนะครับมีปลดล็อกหลายแบบมากนะครับแล้วก็มีความลับต่างๆ คุณต้องแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดนะครับเพื่อที่จะทำ quest นั่นนู่นนี่มีเหตุการณ์ประหลาดเหตุการณ์แปลกๆนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือประสบการณ์ใหม่นะครับมันคือคนละเกมเลยเหมือนกับเล่น 2 เกมในเกมเดียว ซึ่งถือว่าอันนี้คุ้มมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นกับเพื่อนนะครับสามารถเล่นได้สูงสุด 4 คนเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าคุณช่วยกันนะครับแล้วก็ค่อยๆไขปริศนาของแบบนี้ไปด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าแค่โหมดนี้ในโหมดเดียวเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเล่นจนคุ้มได้เลยทีเดียวครับและก็มีอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด Nightmare นั่นเองนะครับก็คือการเล่นแคมเปญแต่ว่าเปลี่ยนศัตรูของคุณเป็นซอมบี้อ้าวแล้วยังไงวะผมก็ว่าเอ๊ะมันธรรมดาไปหรือเปล่าแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับเพราะว่าการบรรยายตัวละครต่างๆ dialogue ในเกมนะครับจะเปลี่ยนโทนทันทีครับจะเป็นโทนที่ค่อนข้างมืดมัวชวนหลอนมากเลยนะครับดังนั้นมันกลายเป็นว่าประสบการณ์คนละแบบกับการเล่นแคมเปญปกติเลยครับดังนั้นผมถือว่าปรบมือให้ตรงนี้เลยเพราะว่าเขาคิดได้ดีมากๆครับคือมันทำให้ผมแปลกใจว่าด้วยธีมของเสียงดนตรีกับเสียงบรรยายเกมเนี่ยนะครับมันทำให้เกมที่มีแคมเปญเนื้อหาเหมือนกันเนี่ยนะครับเปลี่ยนอารมณ์แบบว่าลบกับบวกได้เลยครับเอาละครับและนั่นก็จะเป็นฟีเจอร์คร่าวๆนะครับของ Call of Duty Black Ops 3 นะครับแต่ตรงนี้จะเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับว่าตรง Single Player Campaign เนี่ยคุณจริงๆแล้วสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้ถึง 4 คนเลยทีเดียวนะครับและถ้าเกิดว่าคุณเล่นกัน 4 คนเนี่ยนะครับแคมเปญก็จะง่ายขึ้นมากนะครับเพราะคุณ cover คนละจุดสามารถที่จะชุบชีวิตกันได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นคนเดียวเนี่ยอาจจะยากขึ้นมาหน่อยเพราะว่าศัตรูมันถึกมากจริงๆนะครับเป็นหุ่นยนต์นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าจะพูดถึงเลยนะครับก็คือว่าภาคนี้สามารถเล่นแบบ split screen ได้นะครับแบ่งจอกันเล่นนะครับให้ต่อจอยแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเล่นได้ถึงแม้ว่าเราจะมีคอมพิวเตอร์แค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ลองมาครับเพราะว่าไม่มีเพื่อนเล่นเอาละครับคราวนี้มาฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมกันบ้างดีกว่านะครับกับเกมนี้ถ้าเกิดเทียบกับภาคเก่าอย่าง Advanced Warfare นะครับเฉพาะแคมเปญแล้วก็ multiplayer ที่เล่นกันนะครับผมคิดว่า ไม่มีอะไรต่างมากนะครับ ไม่มีอะไรใหม่มากจริงๆนะครับ มันก็แค่เพิ่มระบบอะไรเข้ามานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงคอนเทนต์นะครับ โหมดซอมบี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหมือนกับโหมดเกมใหม่นะครับ รวมกับโหมด Nightmare ที่จะเปลี่ยนแปลงอารมณ์กับแคมเปญไปอีกแบบหนึ่งผมคิดว่าเขาก็ค่อนข้างเข้าท่าดีนะครับ คือว่าคอนเทนต์เนี่ยก็ถือว่ามากพอสมควรที่จะอัปเกรดมาเล่นในภาคนี้ครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับในเรื่องภาคนี้แฟนตาซีมากไปหน่อยผมไม่ค่อยชอบนะครับรวมไปถึงความแข็งแรงของเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยถ้าไปเทียบกับ Advanced Warfare ส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่ายังสู้กันไม่ได้ครับเนื้อเรื่องอ่อนกว่านะครับ gameplay ก็คล้ายๆกันนะครับดังนั้นก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะตัดสินใจแล้วกันนะครับและถ้าจะให้ผมให้คะแนนนะครับเจ้า Call of Duty Black Ops 3นี่นะครับผมจะให้ที่ 7 คะแนนครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่านับแค่แคมเปญกับ Multiplayer นะครับผมจะให้ 6 นะครับแล้วอีก1คะแนนที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือโหมดซอมบี้นะครับที่ดูเหมือนว่าเป็นเกมใหม่เลยนะครับแล้วก็โหมด Nightmare นะครับซึ่งสามารถ present เกมออกมาได้ในอีกอารมณ์หนึ่งครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่านั่นเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่ายังตัดสินใจจะซื้อเกมนี้อยู่นะครับลองดูรีวิวหลายๆเจ้าประกอบการตัดสินใจก็จะดีมากเลยครับและแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา gfl.in.th นะครับที่มอบเอาเกมนี้มาให้ผมรีวิวครับและก็เช่นเคยนะครับ GFL ก็จะมอบเกมนี้ให้คุณ 1 รางวัลนะครับเพียงคุณเข้าไปร่วมสนุกที่ Facebook Fanpage ของผมที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืม subscribe ที่ channel นี้นะครับและก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเห็นรีวิวเกมอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ขอได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่แฟนเพจแล้วก็โพสต์ก็ได้นะครับว่าอยากได้เกมนี้เกมต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเกมไหนขอมาเยอะนะครับเราก็จะลัดคิวขึ้นมาให้ทันทีเลยครับสำหรับวันนี้ครับผมนายอาร์มขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในรีวิวเกมครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ